โอเค เออเราปะทะกับคุณ moodeng นะครับ เรตติ้งพันหกนะครับ ถือว่าเป็นมือที่เก่งอยู่นะ moodeng หนึ่งหกหนึ่งหกนะ เลขสวยนะครับ อ่าฮะ โอเค moodeng เขาเปิดทรงอะไรก็ไม่รู้ ยังซ่อนลูกออกมาเทียม ผู้กลางหรือไม่ ไม่นะ อือฮึ กินดีไหมครับ ผมคิดว่ากินก็ กินก็โอเคเขาอาจจะเบี้ยกินนะ ที่ผมคิดว่าทีมแทงนี่น่าสนใจนะ เป็นกินนี่ That is it อ่าฮะ แทงแทง กิน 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 เคส อืม อือฮึ อือฮึ เป็นอะไรที่ยังค่อนข้างที่จะมีความ ซับซ้อนสักเล็กน้อยนะ กิน อืม กิน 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 ลองดู ผมว่ามันไม่ใช่ best move หรอก แต่ว่า maybe it's playable นะ Should be playable เพราะว่าเขายังไม่พร้อมแล้วเขาเร็วไปหรือเปล่า กินตัวนี้ เม็ดตัวนี้มีความติดติดเล็กน้อยนะครับ ไม่มาก a little bit อืม should be fine.
น่าจะโอเคมั้งนะ maybe maybe นะ ไม่ชัวร์ มันเป็น position ที่ยังไม่ชัวร์นะ โอเค ถ้าผม protect เบี้ยคงเข้ามา the knight โอเค ถ้าผมขึ้นโคนม้าจะยกเข้ามา โอเค ผมยกโคนขึ้นไปกันก่อน maybe ผมคิดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอาจต้องการให้มาเขาบอกก่อนอะไรประมาณนั้น ไม่รู้ได้เปรียบหรือเปล่า แปลกๆนะ ต่างคนต่างเบี้ยซ้อนนะ แล้วเขาเป็นเบี้ยซ้อนด้านใน เขาน่าจะดีกว่าผมอะแต่ผมเป็นเบี้ยซ้อนด้านนอก but should be okay นะ เขาจะแทงริม but อ่าฮะ เราหุบเรือ แต่ว่าตอนเราทิ่มไปเขาพร้อมที่จะแทรกโคนลงมา ถ้าเรายกโคนเขายกมามาจับ that is a point เขาไม่ได้กลัวนะครับ เขาไม่ได้กลัวที่จะโดนอย่างนั้น อืม โอเค กันม้าก่อน ขั้นแรกเรากันม้าก่อน And now it's okay. ให้หมดไม่แคร์ ให้กินไปเลยเพราะว่าเราจะได้พุชได้นะ เล่นแบบหมากรุกสากลไปเลยนะครับ อือฮึ เราขึ้นไปยืนแท่นเลยแล้วกันนะ โดยที่ไม่สนใจอะไรมาก เวลาก็สูสีกันเขาเป็นต่อเราวันยี่สิบวิ แต่ผมว่า position โคตรมั่วเลย This completely this com มันโคตร complicate เลย this complicate นะ super complicate not ไม่ clear เลย it's not clear what is going on here.
อืมฮึผมรู้สึกผมโอเคกับ position ของผมนะ แม้มันจะ มันจะแปลกๆก็ตาม แต่ผมรู้สึกว่ามันได้ control อะน่าจะโอเคอะคนนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะเนี่ย คุณ moodeng เนี่ย moodeng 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 นะครับ โอเค เราได้เปรียบเวลาแล้วนะครับ คุณ moodeng คิดคิดนานกว่าเรา เราอาจจะชนะเวลา ตำแหน่งยังพอสูสีกันนะ ผมว่าพอๆกันยัง แต่ผมแอบชอบแดงมากกว่านิดนึง เพราะว่าผมได้แท่นนะ แล้วก็เบี้ยผมอยู่สูงกว่าเล็กน้อย แล้วก็ผมได้แท่น แล้วผมก็มีเบี้ยที่ชะเง้อหงาย ผมรู้สึกว่าผมมีความได้เปรียบอยู่นิดนึง อาจจะคิดไปเองก็ได้นะ I don't know possible ที่จะคิดไปเอง คิดไปเองนะครับ มีเรามีเบี้ยนี่ด้วยนะ but he will go here, right? And that is not good นะ โอเค เราลองสวิงม้ามาตรงนี้นะ ผมว่ามันดูดีด้วยไอเดียนี้แล้วก็ push pawn ผมว่ามัน เพราะตรงนี้เราเราสามารถที่จะบล็อกได้หรือก็ขึ้นไปก็ได้โอเค What is that? จริงๆเราสามารถที่จะกินก็ได้นะ เราโคนปักแล้วก็เอ้ยจริงๆกินอาจจะดีกว่านะ กิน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 เมื่อกี้กินออกแล้วก็โคนไปม้าถอยแล้วทิมไปเนี่ยผมว่าแต่ but anyway ตอนนี้ก็ยังก็ยังดีอ่ะเพราะว่าโอเคไม่แต่เป็น positional play. Oh, what? Take check. I go here. You take my pawn. I I go here.
I take I take and what next? ไม่เห็น เราไม่เห็นอะไรที่โอเคแค่ว่ามาตัวไหนดีนะครับ this ไหน this ไหน แล้วผมคิดว่า ไม่แน่ใจ <laughs> ผมเอาว่าจริงก็คือผมไม่แน่ใจ ผมคิดว่าม้าตัวนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าสาเหตุที่เป็นม้าตัวนี้คือไม่ใช่อะไรหรอก ผมจะได้ขึ้นม้าตัวนี้ ผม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 ชอบความ active นั่นนั่นนั่นคือสไตล์นะ คือมันไม่มีถูกมีผิดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเอาจริง โอเค ไม่ง่ายเนี่ย ผมว่าอาจจะเสมอหรือแพ้ แพ้คงไม่แพ้แต่ว่าอาจจะเสมอได้ถ้าถ้าเขาเดินดีๆ Possible is possible to draw possible ผมว่าจะบีบได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ Oh my god ต้องใช้คำว่า oh my gosh เลยนะโคตรอันตราย ผมคิดผิดมากเลย ถ้าม้าผมยังอยู่ตรงนี้อยู่นี่แล้วม้าผมไปอยู่ตรงนี้นี่ ผมว่า position มันจะดีขึ้นเยอะเลย อันนี้กลายเป็น position ผมเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว horrible นะ so bad yeah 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 แย่แย่หนักมากเลยนะเนี่ย แพ้ได้นะ ถ้าถ้าเราเดินไม่ดี โอ้โชคดีที่เขาไม่ได้เดินหนักขนาดนั้น เรือกินไหนกลับมา อืมฮึ ต้องต้องถอยนะ ถ้าบล็อกได้ก็ชนะแต่แต่มันไม่ทันเขามีแต้มนี้ เพราะเขาเดินเนียนเสมอ only move เลยเขาเดินอย่างอื่นคือแพ้หมด เนี่ยเบี้ยชอช้างสี่เป็นตัวเดียวที่เสมอนะครับ เพราะถ้าผมบล็อกได้เนี่ยแพ้แน่นอน เราขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วก็ทิมเนี่ยอันเนี้ยเสร็จแน่ เบี้ยอย่างเงี้ยฟรีหมด แต่ตอนถึงที่มาผมก็จะผมก็จะ ทิม เอ๊ะหรือผมกินดีเขากินเขาเหลือกิน แต่มันเสมออยู่ดีเพราะเขาเหลือเป็นก้อนนะ ดังนั้นเราต้องเอาตัวใหญ่ออกนะครับ นี่คือวิธีคิดนะ โอเค I I let you นะ เขายังมีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับ A little bit maybe not much but มันก็ annoying กันแล้วกันนะ ถูกไหมอย่างน้อยโคนก็ขึ้นช้านะครับ ตรงจังหวะนี้ คือถ้าโคนเขาขึ้นเร็วนี่ คือถ้าโคนขึ้นมาเร็วนี่คือไม่ต้องพูดแล้วเสมอนะ โอเค อันนี้จะเรายังยัง a little bit maybe maybe ผมยังมี some hope ที่จะ win นะ อาจจะชนะได้นะทำไปเล่นไป เขายังต้องตั้งรับให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่า ถ้าผมสามารถใช้สองม้าเออผมใช้สองม้ากินโคนฟรีได้เนี่ย เบี้ยสี่ตัวที่มีอยู่ฟรีหมด เพราะเม็ดแรกกับเบี้ยถูกไหมโอเคเพราะนี่เบี้ยสูง นี่เบียดระดับนาโนเมตรเลยนะเนี่ยเบียดแบบสุดยอดเซียนเลยนะ คนที่เล่นกับผมคนนี้ก็มีฝีมือระดับเซียน เพราะว่า เดินได้ดีมาก แต่ผมว่าเขาแพ้นะ position นี้ถ้าผมบีบดีๆ ผมน่าจะชนะ รุก เช็ค The knight coming.
น่าจะได้ เพราะว่าเรามีม้าตัวนี้ขึ้นไป อืม น่าจะใช่นะเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะเดินเรือไปตานี้ได้ And this is too much นะ อืม กินนี่แล้วก็ม้ากินนี่ เพราะโคนต้องออก โคนต้องออกข้างๆ เราน่าจะมีโอกาส เพราะถ้าเรากินนี่เม็ดตีเข้ามานี่ยาก ให้โคนมันเลี้ยว กินนี่ ถ้ากินนี่ if I take king here ม้าหลบ เพื่อที่จะเอาเรือตีเข้าไปตรงนี้ ผมว่าน่าจะ take if I go here pawn push pawn push king ขึ้นเรียบร้อยได้ อือฮึ มามาละ โคนกับตัวนี้มันไม่เกี่ยวกับเกมละ ชนะแล้วนะครับ โอ้แต่เกมนี้ตึงนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือ ม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลาง เล่มหนึ่งเล่มสองของผม หรือคอร์สซึ่งมีม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีม้าซ้าย ก็สามารถทักมาที่เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลได้ หรือหมากรุกไทยคารวะผู้ใฝ่รู้ก็ได้นะเอ้ยอันนี้เขามีระบบใหม่อ่ะ โอเค แต่เพื่อเปิดกล่อง but where is ไหนไม่เห็นมีของเลย โอเคไปดูสิ อ๋อ เล่นต่อเนื่องโดย สมาชิกพรีเมียม อ๋อ โอเค โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเปิดกล่องผมยัง ผมยังไม่ได้ของนะแสดงว่า อ๋อ นี่ไงปลดล็อก กล่องสมบัติเบี้ย อ๋อ โอเค นะครับ โอเค บ๊ายบายครับ